นึกว่า <coughs> จะไม่รอดซะแล้วนะครับ สุดท้ายก็รอดนะครับ ตอนนี้ เขาก็งอกแล้วนะครับ งอกอยู่หนึ่งหน่อสองหน่อ แล้วก็สามหน่อแล้วก็ สี่หน่อนะครับ อาจจะได้โชคดีอาจจะได้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นและสี่ต้นนะครับ นี่คือหัว ของว่าน ค้างคาวดำนะครับ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ ดีงูหว่านะครับ หรือว่า เนรภูสีนะครับ เป็นต้นว่านชนิดหนึ่งที่ ค่อนข้างจะหายาก ก็ขอให้รอดนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็พันไว้ เพื่อให้ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ก็ ประคับประคองตัวหัวของเขาไม่ให้แห้งเหี่ยวไปนะครับก็สุดท้ายก็งอก ขึ้นมาก็ รู้สึกว่าดีใจนะครับ เพราะต้นเดิมของผมที่ปลูกไว้ก็ ตายไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนหอยนะครับหอยทากกินแล้วก็เขาก็ไม่งอก ก็ต้นนี้ได้มาใหม่ก็พยายามจะ เลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับว่าต้นเขาจะออกมาสวยและ สมบูรณ์ไหมนะครับ